วาฟเฟิลสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ เบากรอบมากค่ะ กรอบมากเลยค่ะ เตรียมส่วนผสมของแห้งก่อน แป้งสามส่วนสี่ถ้วยตวง แป้งข้าวโพดหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ผงฟูหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผสมของแห้งให้เข้ากันดี พักไว้ด้านข้างก่อน ผสมของเหลว นมหนึ่งถ้วยตวง เนยละลายแปดสิบกรัม ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ กลิ่นวานิลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมไข่เข้ากันดีนะ น้ำตาลก็ละลายแล้ว แล้วก็จะมาเทใส่ส่วนผสมของแห้งนะคะ แค่คนให้เข้ากันพอนะคะ ถ้ามีก้อนแป้งเป็นลูกๆ เล็กน้อยไม่เป็นไร ถ้าหากว่าเราคนผสมมากไปก็จะทำให้แป้งเหนียว เข้ากันดีขนาดนี้พอเลยนะคะ จะพักไว้สักสิบนาที ระหว่างรอเราก็วอร์มเตาอบวาฟเฟิลไว้ เครื่องทำวาฟเฟิลใช้ได้แล้วนะคะ ต้องคนแป้งก่อนทุกครั้งที่จะใส่ สูตรนี้นี่เป็นสูตรที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นสูตรที่กรอบอร่อยมากค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ไฟเขียวขึ้นแล้ว พักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้วาฟเฟิลกรอบ คลายร้อนแล้วนะคะ กรอบมากเลยค่ะ นี่เป็นคาราเมลที่เราทำไว้ทานนะคะ